ก็บอกแล้วไงไม่ต้องรอเบย สั่งได้ว่าไม่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ คอยไปบอกแบบนั้นว่า ผมบ่บอกแบบนั้นบ่ได้เด้ถึงให้โดดดิ บอกกันไว้แล้วเนาะคุณตองเคเบอร์ <laughs> แอดไข่ ครูชิตตะวันสวัสดีค่ะนะครับจากน้องนกนะครับ ขอบคุณคุณแอดมากๆนะครับขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆเด้อ เป็นไลค์ไปจันละบ่ได้ลงคลิปเง่า ไลค์เพราะได้ส่งงานเพิ่น ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับเด้อ ขอบคุณน้องเอี้ยงขอบคุณคุณตองเคนะครับ <coughs> ขอบคุณคุณแอดขอบคุณพี่โกศลด้วยนะครับขอบคุณน้องปอมแปมขอบคุณน้องภูชิตตะวันขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนเด้อ คุณนกเอี้ยงขึ้นไหลตอนไหนขอรับนะครับ ช่วง3 ทุ่มค่ะพี่ตองเคนะครับช่วง3 ทุ่มพี่ตองเคพนันนนกเอี้ยงขึ้นช่วง3 ทุ่ม อ๋อ3 ทุ่มแล้วผมจะเข้าไป เดี๋ยวแล้วผมสิเข้าไปให้กำลังใจนะครับจากท่านตองเควะ ให้อยู่เด้เจ้าท่านตองเค ไปได้ค่อยแล้วเลย ไปใส่บ่ได้ <laughs> บอกตรงๆ แม่บ้านไม่ให้ออกจากบ้านเลย